สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องสาวใต้พาเพลินนี่แล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปทำเมนูอะไรก็เดี๋ยวไปชมกันเทในคลิปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดไข่ก่อนนะคะเพื่อนทอดไข่เจียวก่อนนะคะ ไข่ไก่ที่บ้านเองนะคะเพื่อนๆนี่เป็นไข่ไก่บ้านนะคะ ทอดได้บางๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไปกวาดให้เป็นฝอยๆ ทีนี้นะคะเราก็เอามากวาดให้มันเป็นฝอยๆนะคะเพื่อนๆแบ่งก่อนก็ได้นะคะ จะได้น่ากิน อืม ตั้งน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ ระหว่างเรารอให้น้ำมันเดือดนะคะเฟิร์นก็จะให้เพื่อนๆเลยว่านี่คือยอดขี้รัดนะคะเพื่อนๆหรือว่าผักหวานป่านะคะไม่ใช่ผักหวานบ้านๆนั่นน่ะนี่ก็คือมันจะขึ้นอยู่ในป่านะคะผักหวานผักหวานป่าบางคนก็แต่ถ้าแถวบ้านเฟิร์นเขาจะเรียกว่ายอดขี้รัดนะเพื่อนๆนี่ค่ะมันจะบ่อยเลยมันจะไม่เหมือนผักหวานมันจะคล้ายยอดเกลี้ยงมาว่านะคะเพื่อนๆต้นมันจะสูงแล้วก็ย่อยนะคะแต่การ ใบมันจะอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ คล้ายใบมันโยอะไรแบบนี้ค่ะเห็นไหม แต่ว่ารสชาตินะคะฝนจะบอกเลยว่าไม่มิ่นเคี้ยวแล้วก็จะมีความหวานและก็มันมากค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ไข่ไปเลยนะคะไข่ที่เราคว้านให้ฝอยๆนะมันจะ ใส่รสดีค่ะ แล้วก็เกลือนิดนึงพอนะเพื่อนๆ ใส่ยอดขี้ราดเลยค่ะเพื่อนๆหล่นไหมวะ ใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นหอมผักชี ใส่น้ำตาล ไม่ต้องมากนะคะ
นิดหน่อยก่อน
ทีนี้ก็ใส่โลอึกนะคะที่เราคว้านในหม้อเดียว ที่มันมันมีรสชาติเปรี้ยวมาพี่นะ
อืม
ใส่เคยค่ะ มะไหมเอ้ย
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมะใช่ไหม ไม่ต้องมะนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเราก็ชิมรสชาตินะคะให้โอเปรี้ยวๆเค็มๆนะถ้าว่ามันยังไม่มีความเปรี้ยวโอแต่ว่าความเค็ม เราก็ใส่ส้มนาวไปได้สักนิดสักอุ้ยนะคะเพื่อนๆ นี่มันไม่ออกเปรี้ยวนะเองนะหนูต้องใส่นิด มันต้องออกรสชาติมันเปรี้ยวเองหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มเค็ม
อืมสามรสแล้วนี่
คล้ายๆน้ำพริกไก่เคยนะน้ำพริกกะปินะ แต่เปลี่ยนจ้าน้ำพริกเคยก็ใส่โลอึกไปนิดนึงกัน น้ำพริกมาอึก ให้หวานนิดๆแต่นะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะผงชูรสค่ะเพื่อนๆนิดนึง
ยังไม่จบเอง
อืม
ยังไม่จบ ความงงดิ
น่ากินคาดเปรี้ยว หายากเนาะไม่ใช่มีความมีได้หน่อยนะผักกีราดเนี่ย
อืม
อืม หลายเลยเลยเมนูใหม่เมนูใหม่ แล้วก็มีอะไรน้ำพริกผักลวกกัน
ผักสดผักลวกโลนอย่างอ่อน
อืม นี่ค่ะ เป็นยอดอุ้มแล้วก็ทางโชนนี่หวานอย่างเองนะเพื่อนๆสดๆนี่น้ำพริกโลอึก ไปกินข้าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะเพื่อนๆมาเลยมากินข้าววันนี้เมนูใหม่นะคะนี่ก็คือแกงตั้งชื่อว่าแกงอะไรเดียวเอง ฮะแกงไข่น้ำเมือดไอยอดขี้ราดเลยกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> เพราะจริงๆคือว่าเด็กเคยกินก็คือเคยกินแค่ไอ้ไข่น้ำเฉยๆนะคะเพื่อนๆก็ไข่น้ำเฉยๆก็มีตอนแรกนะที่ว่าเขาแกงพื้นๆเลยก็คือไอ เอาเอาไข่ไข่ไก่นะคะไปทอด เอาเอาไปเจียวกันเพื่อนๆนึงเอาไปทอดเออนั่นแหละแม่ว่าที่แรงไม่ออกนะคะเอาไปทอดทอดเสร็จตึงที่ร่างเราคว้าในเป็นชิ้นแล้วก็เราเอาไป เอาไปแกงเลี่ยงกันเพื่อนๆเอาไปทำเป็นแกงเลี่ยงนั่นง่ายง่ายเหมือนที่ในคลิปนั่นแหละแต่ว่าไม่เคยใส่ผักนะคะแต่ว่าวันนี้คือพอดีว่าไอ้ได้ยศขี้ราดมาแต่บ้านนะคะหรือว่าผักหวานป่าแหละถ้า คนกลางก็เรียกผักหวานป่านะถึงได้ยศขี้ราดมาหากินยากมากเพื่อนถึงก็เลยเอามาหลงมืดเลยว่าร่อยไม้น่ะถึงแล้วก็ แม่เก็บโลอึกมาให้กันเพื่อนๆเออว่าได้เร่งนี่วันนี้กินข้าวกับโลอึก ของชอบในน้ำลายโยยกลืนน้ำลายเลย นี่แล้วก็ ยอดอมที่บ้านและนี่กระถางชวนที่บ้านเนี่ยไม่อยากที่บอกว่าหวานอย่างแรงนะคะไม่คันไม่คัน แล้วก็มีไข่เค็มวันนั้นที่เหลืออยู่แล้วก็มีผักนะคะ ผักกาเนี่ยเหมือนวันนั้นแหละบนเพื่อนเออแกกล่องในตู้เย็นนะซื้อยกแล้วก็มีพิเศษมาอีกนึงก็คือโลเนียงอ่อนนะตอนนี้ที่บ้านเต็มหมดนะคะเพื่อนๆมีถั่วนะถั่วพลูมีแป้งเนี่ยก็มียอดจิกยอดไอ้มันปูลูกเขือนะคะ แล้วก็โลเนียงมาพี่ นี่โลเนียงโลเนียงอ่อนเพื่อนๆแต่เฟิร์นนั้นกินไม่ค่อยได้พี่ใหม่บอกกินแกง มามากินกัน อย่าแหลงมา น้ำลายเลยเลย
แต่ที่เราได้รู้เป็นโอนกันเนาะ
ลูกเป็ดอ่อน
อืม
แรงพิษแรงโทษอย่าว่ากันนะบางทีอะเพราะว่า มึนไม่แล้วไม่ได้นอนที่ความเทวายาทำคลิปไอ้เพื่อนๆได้เลยเพื่อน
แรงพิษแรงโทษเรือแรงโทษแรงพิษอ่ะ
แรงโทษแรงพิษแรงพิษแรงโทษนั่นแหละมาโรไม่แล้ว มึนไม่แล้วไม่ได้นอนที่ตั้งแต่คืนหนูยกขึ้นบนยกขึ้นตั้งแต่สิบโมงเนาะไม่ได้นอนที่อะ ร่อยไหม
อืม
อืมกินกับอะไร
ชัว
ลองไปทำตามเลยนะเพื่อนๆถ้าเจ๊แต่ไม่ชวนมามันหายากนะ
เออ
ยอดขี้ระนะ
อืม
มันไม่ค่อยมีนี่พอเท่าปีใหม่โปรไว้ตั้งนานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
พอถ้าไปขุดอยู่ในป่าเข้าไปยัง
อืมโปรกับเล็ดยังไม่ขึ้นเลย เพื่อนเอามาโปะไม่ขึ้น
มันก็แค่ทุ่นบันเลย
อืม
ควายอีสานน่ะยังมีไหม
อืม มันเดี๋ยวยังกี่ต้นที่ต้นนะ
ตายไป
ว่าที่หาไอ้เล็ดพันมา มาลงโป๊ะเลย ที่ไหนขาย ว่าเอามาโป๊ะเอามาโป๊ะได้โป๊ะที่เขียนจาเนี่ยเพื่อนๆบอกว่ากินยากเลยของร่อยนะ ร่อยกว่าปักหวานนู่นแล้วนะร่อยกว่าปักหวานบ้านแล้วนะ
กับรุนยังอ่อน
อืม
อืมเนี่ยอ่อนนะ
อืม ข้าวปั่นดีแล้วร่อยกว่าเก่งเนาะ
อืม
ได้น้ำพริกนี่ร่อยกว่าเก่ง อืมอืมอย่างก็เปิด
อืม คนใต้กินน้ำพริกก็เหมือนคนอีสานกินส้มตำไหม
อืม อืมไปอย่างไรจันมีอะ
อืม
ที่บ้านแม่อ้วนๆพี่ ทางจุน
รู้แค่อย่างเดียว อืม
วางเป็นลมไหม
เรากินมันแย้มันกินเราอะ
มองไม่ค่อยเป็นลม แต่ตัดย่างอยู่เป็นเพื่อนไม่มีแรงค่ะวอดเลยโคตรแรง ลงทำเลนะนี่ครั้งแรกเลยที่เราใต้ได้เอามาพักหมาเมื่อน่ะแต่จริงๆทำไข่น้ำอยู่ประจำ ทำให้ปีใหม่ มันจบ อืม อืม
อ่ะ
มันมี กินไปถึงมันจะมันเพื่อนๆไม่มิ่นเคี้ยวไม่ ไม่ออกกินเลยเลยแค่ มันจะออมอมโดยทำนะเองนะ มันกินต่างกันเล็กกับผักหวานนู่นแต่ว่านะไม่เหมือนกัน
น้ำแกงหวานกัน
อืม มันจะออกหวานมันเลยอ่ะเพื่อนๆร่อยนี่
น้ำต้มไหม
ข้าวอย่างแรงเลยนี่มาทำแบบไข่น้ำเมือดผักไอ้ขี้รัดนี่ อย่างข้าวเลย ที่ต่อไปทุ่นพันเม็ดเนี่ยผักนี่แหละพี่เออ
อืม
ขออนุญาตใช้มือช่วยนะคะไม่ใช่ไอ้กินร่วมกับก้อย ช่วงคน อืม อืม
ติดใจรู้เนี่ย
สุดยอด หากินยากอย่างแรงพักนี้มันจะมีง่ายแล้วนัดเอง
ไม่มี เออลาไหวเลยนะ
ได้เรง แม่พูด ได้เรงอกอย่างเรงนี่ไม่จะเต็ด แต่กินน้ำพริกนี่เหมือนคุณวันโชว์บอกแกงลาวอ่ะ
อืม
กินข้าวได้
ควันเขายังเคี้ยวไม่ได้
ลงไปไปตอนที่เหมือนบอกกินไปยำมาเลย
อืม
มันเจ็บ
อืม
ดีน้ำพริกพี่ทำไม่เป็นแต่เลยทุกทีป้าอู้วะ
มากินผักไอ้ร่อยตี
อืม มาเอาทุกคน กินข้าวเย็นเนี่ย ความที่ไว้อะ อยากทำคลิปเพื่อนๆแหละเพื่อนยกขึ้นตั้งแต่ กี่โมงอ่ะคุณ สิบโมงสิบเอ็ด
อืม
แน่นอนที่อ่ะ อือหือ เยิ้มๆเลยมัน
มิดมี
ฟินฟินอร่อยอร่อย เปรี้ยวไหมใครคะ
ไม่เอา
เรากินไข่แดง
อยากกิ ใกล้เก็บไหม
เออน้องไม่เห็นพี่กินเลย ไม่ชอบอ่ะ
อืม กินไม่ได้ ถ้าเป็น แบบทอดอ่ะ
อืม
กินได้
อร่อย
ตักข้าวมันอย่างมากเลย
วันนี้กินกันทั่วคนไปได้ดูดี อืม ก็เก็บอย่างมัน อืม ไม่เก็บแรงกัน อืม
อร่อย
อืมอย่างอร่อย
อร่อยทั้งสองเมนูเลย
ก็ไม่ ไม่มีผักหวานใน ยอดขี้รัดนี่ก็ใช้ผักหวานบ้านๆนั่นก็ได้นะคะ ลงเล่ลงเล่ลงตำเลยร่อย ทางเละเลยว่าร่อยติดใจเลยเนี่ย
หวานนะเนี่ย
อืม รำคาญในกับฟัน
อืม
พอไปยำด้วยไอ้นั่นมันเจ็บอ่ะ
อืม
เราที่กินให้ร่อยรำคาญ
ภาษากลางก็เรียกตูนมั้ย
ท่อนอ้อ อะไร
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้ไหมตูนว่าเบ๊ะ บ้านเราเรียกทางจูน ขอจะดม
อยากกินมาก
ไม่ตันแก่ที่แปรนู่นแปรนี่นะ
เราทำมันนักอ่ะ
โรตีก็อร่อยนะ
อืมมันตีขึ้นไหม รนยังก็ตามกินเลยได้ไหม
อืม โรตีใส่เย็นทุกคน ยศไหวนะเดี๋ยวพาไปตัดยศไหวสักวัน
อืม พี่ไม้ชอบจิ้มนะเดี๋ยวฝนชอบชาวชาวข้าวเพื่อนๆด้วย
แต่มันนั้นต้องกินกับมือ
อืม มือนะในหม้อ เมื่อคืนที่ว่าอืม ที่จับไอ้มีโต้ไงที่ลวดโอ้ถังนุ่นนะมือกรูดนั่นดำ อย่างเจ็บ แต่ทำอะไรต้องเจ็บ อืมเคยกินนี่ อืม ว่ะ
จ้าวันนั้นเนี่ยที่นั่งเส้นรูเป็ดอ่อนอืม สุดยอด ว่าละคำเลย
อืม
ตามกินเลย ลองเลยลอง
กินไม่ได้เลยเนี่ย อืมแล้วนี่เย็นนะ
แบบ รู้ว่าเจอ
อันนี้ก็พอใจอ่ะ
ลูกแวดก็มี
อืม
กว่าเดียวอยู่อยู่สองสองเลยนะ
รุ่นมีตัวนะใช่
ห่วงอาหารนะ
อืม
ให้กี่กันเนี่ยเนาะ
เนี่ย
อืม
ให้เต็มสิบ
น้ำพริกเผ็ดๆเดี๋ยวจะมาจดนี่โอ้ย
อ่ะ
อร่อยก็กินไม่ค่อยหวานเลยจ้ะ
กวน
มันตัวไปอยู่แล้วนะตัวน้ำพริกนะ เพื่อไม่กินนะวอม
อืม เออดีแล้วแหละคุณ อืม
อืม แย่งกันนะ
อืม
เขาบอกกินพร้อมหน้าพร้อมตาน้ำพริกก็อร่อย น้ำพริกก็อร่อยได้ เพราะว่าได้แย่งอะ ผมยังตึง
ใบมันคลาย รสเกลี้ยง
เดี๋ยวเกี้ยงมันจะมีก้ม
เออ
แต่นี่ไม่ก้ม
มันโย
มัน
จะตายคลายๆใบมันโย
เออ ลักษณะใบก็เหมือนกันกับใบมันโยนะ ไอ้นู่นเป็นยานไอ้นี่เป็นต้น
ใบยะนางมันเบิ่งคลายๆอะ เลยสักยศ
ที่เผื่ออยากกินมะ
อืม
ลวกมาไกลพึ่งไหมเดี๋ยวจะสดเลย เจมต้องกินลวก
ง่ายจอดกับไข่
ตัวเคย
อืมกับได้เป็นลมเลย ขอน้ำนิดนึง
ไม่
กวนครับอย่างนี้
เป็ดเลย
รสมันปู
ผันนี้ต้องโคตรคุง
อืม มาแล้ว
เออ
ด้วยแต่
แมวเอ็ม
อืม เจะดำ ตักอย่างมาก
พี่ตั้งมาว่าแล้ว
อืม ลองกินตามมีตรงนี้
เดี๋ยวเหลือไว้โจนนึงแล้วอะตื้อเหรอน้องเอ็นต้องเหลือข้าวไว้โจนนะ
อืม
อ่ะ
มันเอ็มแบบจุกไม่ลงอ่ะ
อืมอืม
บอกมันถูกมั้ย
โจนเดียวนี่
เออ
ไปเป็นตากล้องให้นะ
อืม
พูดป้าไป พูดที่ล่างตามวันนี้อย่างดัง เออ
มันโอ้เราก็ไม่รู้ที่ทำปลื้มมันเป็นธรรมชาติของคนที่ให้ ที่ให้ผู้ดีไปไปต้องออกไปเอ้ยข้างนอกมันไม่ใช่มึงพี่
กินในบ้านเองนี่นะ
เออมันเป็นธรรมชาติ กี่นาทีวะ
สิบเจ็ดแล้วที่สิบแปดอ่ะ
เอ็ม
สังเกตได้เลยถ้านั่งเงียบๆเนี่ยจะอิ่ม
ท่านเหนื่อยพูดมาก หลงไม่ตัวไม่กันนะ
เอาพอแล้ว
หืม
พอแล้ว เดี๋ยวเรากินต่อปิดคลิปก่อน
กี่นาทีอะสิบเก้าเลยไหม
สิบแปดเออที่สิบเก้าแล้ว
เวลาลงมันจะ ก็เป็นว่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าอิ่มอย่างแรงง่วงนอนนี่ง่วงนอนอย่างแรงตอนนี้กี่โมงอะพี่เจ็ดโมงได้อะ เจ็ดโมงหัวค่ำมันเพื่อนๆพวกนี้ก็นั่งแน่นู่นไม่แน่นอนที่ยากความแต่ว่ายากให้เพื่อนๆได้ชมคลิปมันเพื่อนพยายามกันนั่นไหนถึงอย่าลืมเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้เพื่อน กันนิดนะเพื่อนๆทุกคนเลย ก็ขอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนเลยได้มาติดตามได้มากด subscribe นะคะขอบคุณค่ะ